อยากขายไข่ไก่แล้วปังฟังทางนี้เลย ไข่ไก่จะไม่ใช่แค่ฟองธรรมดาอีกต่อไป ถ้าคุณรู้กลยุทธ์การขายและการตลาดที่ใช่ วันนี้ผมจะบอก สาม เคล็ดลับเด็ดที่คนขายไข่ไก่มือโปรเขาใช้กัน ถ้าคุณทำตามนะครับ รับรองว่าไข่จะขายหมดตั้งแต่ยังไม่ถึงเที่ยงเลย ไข่ไก่ยุคนี้ต้องรู้จักทั้งออนไลน์และออฟไลน์คู่กันครับ ข้อ หนึ่ง ออนไลน์ใช้ Facebook Marketplace ไลน์ และ TikTok Live ในการโปรโมทไข่ของคุณ ถ่ายรูปไข่สวยๆ วางในแพ็กเกจที่ดูดีแล้วก็บอกไปเลยว่า ไข่สดจากฟาร์มทุกวัน พร้อมระบุว่ามีบริการจัดส่ง ยิงโฆษณาลูกค้าราคาประหยัดแบบจำกัดพื้นที่ เช่นคนที่ชอบทำอาหารหรือร้านอาหารใกล้บ้าน สอง ออฟไลน์ ตั้งแผงขายไข่ในตลาดสดชูจุดขายว่าไข่สดใหม่ราคาย่อมเยา หาลูกค้าจากร้านอาหารเล็กๆ ร้านโชห่วย หรือตลาดนัดในชุมชน ใส่ตัวอย่างไข่ ห้าถึงสิบ ฟอง ส่งให้ร้านลองใช้ ถ้าของคุณดีจริงเขากลับมาซื้อเพิ่มแน่นอน ถ้าคุณใช้ สอง ช่องทางนี้รับรองลูกค้าคุณจะเพิ่มแบบก้าวกระโดด สอง อยากขายไข่ให้ได้เยอะ ต้องรู้ว่าคุณจะขายให้ใคร ลูกค้าหลักมี สาม กลุ่ม หนึ่ง ตลาดสด ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นขาจรที่มองหาไข่ราคาย่อมเยา ถ้าคุณมีบริการจัดส่งถึงบ้าน คุณจะดึงใจพวกเขาได้มากขึ้น
Wow.
ข้อ สอง ร้านอาหารหรือร้านค้าปลีกกลุ่มนี้จะขายไข่ได้มาก คุณอาจขายในราคาส่งฟองละ สามบาทแปดสิบ หรือ สี่ บาท แต่พวกเขาจะสั่งซ้ำถ้าของของคุณสดและคุณส่งตรงเวลา ตรงเนี้ยกำไรน้อยแต่ขายมากก็กำไรมาก ข้อ สาม ออนไลน์ คนรุ่นใหม่ต้องการความสะดวก ถ้าคุณโปรโมทดีๆ ขายเป็นแพ็คพร้อมส่ง คุณอาจตั้งราคาได้ฟองละ ห้าถึงหก บาท ได้กำไรเพิ่มไปอีก จำไว้นะครับ ลูกค้าแต่ละกลุ่มพฤติกรรมการซื้อแตกต่างกัน คุณต้องปรับรูปแบบการขายให้เหมาะสม อย่าขายแบบเดิมๆ ถ้าอยากโต ส่วนที่ สาม เทคนิคการสร้างแบรนด์และความน่าเชื่อถือ ยุคนี้ขายไข่ไก่ไม่ใช่ขายแล้วจบ แต่คุณต้องสร้างแบรนด์ให้คนจดจำได้ ตั้งชื่อให้โดนใจ เช่นไข่สดคุณตา ไข่สดบ้านทุ่ง เชฟกระทะห้าง ไข่โอเมก้า สุขภาพดี ชื่อดีอ่ะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ข้อ สอง สร้างความน่าเชื่อถือ โพสต์คลิปเบื้องหลังการจัดส่ง การตรวจสอบคุณภาพ หรือแหล่งที่มาของฟาร์ม ข้อ สาม นะครับ เก็บรีวิวลูกค้า ให้ลูกค้าเขียนรีวิวใต้โพสต์ หรือถ่ายไข่ที่เขาซื้อไปช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้คุณ จำไว้นะครับ คนไม่ได้ซื้อแค่สินค้า แต่เขาซื้อความมั่นใจในตัวคุณ ถ้าคุณสร้างแบรนด์ได้ดี ลูกค้าจะอยู่กับคุณไปอีกนาน ฟังแล้วอย่ารอช้า ถ้าคุณอยากขายไข่ให้ปัง ก็ลุกขึ้นมาวางแผนการตลาดให้ชัดเจน ออนไลน์ก็ต้องเก่ง ออฟไลน์ก็ต้องแม่น และอย่าลืมสร้างแบรนด์ให้คนจดจำ ไข่ไก่ฟองเล็กๆ อาจไม่พิเศษ แต่ถ้าขายเป็น คุณจะเปลี่ยนมันให้เป็นธุรกิจใหญ่ได้ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีสนับสนุนครับ